เอ็มมานูเอล เปอตี ตำนานมิดฟิลด์อาร์เซน่อลออกโรงสนับสนุนให้มาร์คัส แรชฟอร์ดทิ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลือกซบไอ้ปืนใหญ่ แต่ชี้ตอนนี้คงยากที่แรชฟอร์ดจะเข้ามาเฉิดฉายในแนวรุกอาร์เซน่อลชุดปัจจุบัน เอ็มมานูเอล เปอตีอดีตยอดกองกลางอาร์เซน่อลเชื่อว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าความเร็วสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างแน่นอน หากตัดสินใจย้ายร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่ในอนาคต แรชฟอร์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในฤดูกาล 2022-2023 โดยกระทุ้ง 30 ประตูกับ 11 แอสซิสต์จากการลงเล่นให้ปีศาจแดงรวมทุกรายการ 56 นัด ซึ่งถือเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัว อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ แรชฟอร์ดเล่นไม่ดีเหมือนเดิมแถมมีปัญหานอกสนาม โดยทำได้แค่ 5 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 28 นัด ซึ่งถึงแม้แมนยูไนเต็ดไม่มีแผนการที่จะขายเจ้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็มีกระแสข่าวว่า อาร์เซนอลและปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีอย่างใกล้ชิด นักเตะชั้นยอดอย่างแรชฟอร์ดเป็นที่ต้อนรับสำหรับอาร์เซนอลอยู่แล้ว แต่ปัญหาใหญ่หนึ่งเดียวสำหรับเขาคือ เขาขาดความสม่ำเสมอ เปอร์ตี้วัย 53 ปีกล่าว เราทุกคนต่างรู้ดีถึงความสามารถของเขาในสนาม แต่เขาเป็นคนที่อ่อนไหวเขาจำเป็นต้องรู้จักปกป้องตัวเองให้ดีกว่านี้ จากที่ผมเห็นมา หลายๆปัญหามีผลกระทบกับเขาหมด และมันก็มีผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามด้วย ถ้าเขาอยากมาอาร์เซนอลเขาต้องโตกว่านี้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพุ่งเข้ามาอยู่ในทีมอย่างตอนนี้ มาร์ติเนลลี่ก็ยอดเยี่ยมมากๆกับตำแหน่งฝั่งซ้าย เชซุสกับทรอสซาต่างก็ทำงานหนักกับบทบาทผู้เล่นหมายเลข 9 ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเข้ามาและคิดว่าตัวเองจะเป็นสตาร์ดังที่อาร์เซนอลได้แบบทันที แฟนๆอาร์เซนอลและแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ